เย็นนะคะ อยู่จังหวัดพัทลุง วันนี้เราได้เช่าเรือเข้ามานะคะ คนหนึ่งก็ตกประมาณ50 บาท อยากจะบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าจะมีพี่คนที่เป็นเจ้าหน้าที่พายเรือเนี่ยมีความชำนาญมากนะคะ ซึ่งเป็นคนพื้นที่พาเราเข้ามาเนี่ยมาชม ความที่เหมือนกับเป็นประติมากรรมจากธรรมชาติที่สร้างขึ้นมานะคะ มีทิวทัศน์ข้างในเนี่ยเย็นมากข้างในแล้วก็จะมีปลาดุกนะคะ มีน้ำเย็น เราจับเนี่ยสามารถจับได้ แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยที่พายเรือให้เราเนี่ยเขาจะบรรยายให้เรานะคะ ซึ่งเป็นแปลกใหม่เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวจังหวัดพัทลุงเนี่ยอยากแนะนำนะคะ ถ้ำนี้ยังไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเท่าไหร่นะคะ ถ้าใครต้องการมาผจญภัยในถ้ำนะคะ เชิญที่นี่เลยค่ะถ้ำน้ำเย็นนะคะ เขาสนจังหวัดพัทลุงค่ะ เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ นี่มีค้างคาว
โอเคครับผม
สุดยอด
นานๆ